สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินเข้าในส่วนของบัญชีธนาคารนะครับผมอันนี้ก็เป็นยอดเงินที่ผมทำการถอนไปนะครับจำนวน 3,600 บาทนะได้ดำเนินการสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเข้าในส่วนของธนาคารได้นะใครที่สนใจนะครับในการหารายได้เสริมทำเงินฟรีบนมือถือนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนเสียเงินสักบาทเดียวนะครับดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินออนไลน์นะครับถอนเงินไปยัง True Money ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินออนไลน์นะครับผมสามารถถอนเงินไปที่ธนาคารได้ด้วยนะใครที่กำลังมองหาช่องทางการทำเงินออนไลน์นะครับในช่วงปิดเทอมหรือว่าอยากมีรายได้เสริมเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำในคลิปนี้กันเลยนะครับการทำเงินนะครับทำได้ฟรีนะครับบนมือถือ Android แล้วก็ iOS เลยนะครับสำหรับช่องทางที่ใช้ในการรับเงินนะครับแล้วก็โอนไปที่ธนาคารเนี่ยก็เป็นกระเป๋าของ Shopee Pay นะใครยังไม่มี Shopee Pay เนี่ยก็ไปหาสมัครกันไว้ก่อนได้เลยเพราะว่าเราจะต้องใช้ตัว Shopee Pay เนี่ยในการรับเงินนั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินในคลิปนี้กันเลยก่อนอื่นนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงินออนไลน์กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราเข้ามาที่ Google Play Store หรือว่า App Store นะครับในมือถือของเพื่อนๆได้เลยจากนั้นนะครับให้เราดูที่ด้านซ้ายมือนะครับจะมีรูปแอปขึ้นไว้ให้นะให้เราค้นหาตามชื่อแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลยแต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอกดลิงก์ดาวน์โหลดได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปแนบไว้ให้เหมือนกันนะสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการหาเงินออนไลน์นะครับก็จะเป็นแอปตัวนี้เลยนะครับใครที่ยังไม่มีแอปเนี่ยก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้หรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้ขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับถ้าเรายังสมัครไม่เป็นก็จะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เหมือนกันเนาะสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับในส่วนของขั้นตอนการสมัครว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปที่1เลยหลังจากที่เราสมัครเสร็จนะครับเราก็สามารถเข้ามาทำรายได้ในส่วนของแอปนี้ได้เลยนะในส่วนของตัวเมนูด้านล่างนะครับจะมีทั้งหมด4เมนูเป็นเมนูภาษาอังกฤษใช้งานไม่ยากใช้งานได้ง่ายแน่นอนเรามาเริ่มจากเมนูด้านล่างขวามือก่อนเลยนะให้เรามากดที่เมนู My Profile นะครับกดเข้าไปเลยสำหรับตัว My Profile เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของเมนูเพิ่มเติมตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะอธิบายตรงนี้ก่อนว่ามันคืออะไรเนาะอันนี้ขอไม่แนะนำแล้วกันนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของการลบบัญชีนะครับลบ Account ของเรานะครับอันนี้อยากกดลบเนาะให้เรามาดูในกรอบสีแดงนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นอันที่1นะครับจะเป็นการแจ้งเตือนปัญหาเมื่อเราพบเจอปัญหาอยากจะติดต่อสอบถามแอดมินก็ให้เรากดเข้าไปที่เมนูนี้มันจะมีหัวข้อให้เราเลือกต่างๆนะครับตามที่เราต้องการแจ้งไปแล้วก็เลือกตามหัวข้อได้เลยเมนูที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Profile Data นะครับก็จะเป็นในส่วนของการกรอกข้อมูลส่วนตัวของเราตามหัวข้อต่างๆอันนี้เราจำเป็นต้องกรอกนะครับเพราะว่ามันจะมีผลในเรื่องของงานต่างๆที่เขาจะส่งเข้ามาให้เราทำเนาะเขาจะประเมินงานจาก หัวข้อโปรไฟล์ของเราที่เรากรอกข้อมูลไว้นะครับเขาก็จะติดตามจากข้อมูลตรงนี้นะครับให้เราส่งข้อมูลโปรไฟล์ของเราไปด้วยนะเมนูที่3นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Enter Referral Code นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของการกรอกรหัสของเพื่อนนะมีโค้ดหรือว่ามีรหัสของเพื่อนที่เขาแนะนำเรามาเนี่ยเราสามารถนำมากรอกตรงนี้ได้ในการรับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมในการกรอกตรงนี้ก็อยู่ที่เราเองเราจะกรอกหรือว่าไม่กรอกก็สามารถทำการถอนเงินได้ถ้าเราไม่อยากจะสนับสนุนเพื่อนคนอื่นนะครับหรือว่าไม่อยากช่วยคนอื่นนะครับผมก็ไม่ต้องกรอกก็ได้เนาะอันนี้ไม่มีผลในเรื่องของการถอนเงินและก็ไม่มีผลในเรื่องของการใช้งานของเราเราสามารถทำรายได้ได้ปกติเหมือนเดิมเลยต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ location นะครับในการอันนี้เป็นการแจ้งเตือนก่อนเนาะอันนี้แจ้งเตือนก่อนนะครับการแจ้งเตือนนะครับก็แนะนำให้เราเปิดตามนี้เลยนะครับเมื่อมีงานเข้ามาเนี่ยเขาก็จะแจ้งเตือนมาที่มือถือของเรานะ location นี้เราไม่สามารถแก้ไขได้นะครับแล้วก็จะมีการออกจากระบบพอเราออกจากระบบไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถล็อกอินเข้าสู่บัญชีเดิมได้แต่ถ้าเรากด delete นะครับหรือว่าลบ account ไปแล้วเนี่ยมันก็จะหายไปเลยต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเมนูที่1เมนูที่1เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Earn นะครับตัว Earn เนี่ยก็จะเป็นการทำงานของเราเนาะจะมีค่าตอบแทนต่องานให้เราดูตรงนี้เป็นค่าเงินบาทเลยในการทำตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของหัวข้อ Survey นะตัว Survey เนี่ยก็จะเป็นการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามออนไลน์นะครับก็จะมีค่าตอบแทนขึ้นมาให้เราตามนี้เลยบางวันก็หลัก 40 50 60 ถึง 100 บาทก็มีนะครับบางครั้งเนี่ยก็ฟุกๆ500 1,000 ก็ยังมีนะครับผมก็อยู่ที่การกรอกข้อมูลโปรไฟล์ของเราด้วยนะถ้าเรากรอกไว้ดีเนี่ยเขาก็จะส่งงานเข้ามาตามโปรไฟล์ของเราเนาะ45 บาทจุด54 สตางค์ 0.80 สตางค์ 1.34 บาทนะครับผม5 บาท 20 บาท 5 บาทเนาะอันนี้เราก็สามารถทำแล้วก็เก็บสะสมตรงนี้ได้เลยเมนูที่2เนี่ยด้านบนนะครับจะเป็นในส่วนของตัวเกมนะครับก่อนที่เราจะไปเล่นเกมเนี่ยเราจะต้องตอบในส่วนของแบบสอบถามตรงนี้ให้สม่ำเสมอก่อนนะครับก็คือทำทุกวันเนาะถึงเมนูเกมตรงนี้จะเปิดนะครับเมนูนี้ก็เหมือนกันนะครับก็จะต้องตอบในส่วนของแบบสำรวจก่อนนะครับถ้าใครยังไม่ได้ตอบเนี่ยก็แนะนำให้เรามาตอบตรงนี้ให้ครบตามการตอบของเราทุกวันเนาะทำทุกวันนะครับเพื่อที่จะเปิดเกมเปิดตรงนี้ให้เราเข้าไปทำรายได้เพิ่มเติมนั่นเองต่อมานะครับเมนูที่2ก็จะเป็นในเรื่องของ wallet เนี่ยก็จะเป็นการดูรายได้ของเราแล้วก็การถอนเงินตรงคำว่า cash out เนาะยอดด้านบนนะครับ44196 ตังค์นะครับอันนี้คือค่าเงินบาทของเรานะเราสามารถดูประวัติย้อนหลังได้นะครับว่าเราเนี่ยมีรายได้จากช่องทางไหนเข้ามานะครับหัวข้อตรงนี้จะบ่งบอกรายได้ของเราเนาะเราสามารถไปตรวจเช็คได้นะครับหรือว่าจะกดด้านล่างตรงนี้เลยก็ได้นะต่อมาเรามาดูที่การถอนเงินนะครับโดยการกดไปที่คำว่า cash out นะในส่วนของการถอนนะครับก็จะมีรายการถอนตามด้านล่างตรงหน้าจอตรงนี้เลยนะครับ Skrill Donate Shopee Pay Grab Thailand นะครับ Starbucks นะครับ Razer แล้วก็ Lazada นะครับ Lotus นะครับแล้วก็เซ็นทรัลเนาะในการรับเป็นเงินเข้าในส่วนของธนาคารเนี่ยผมจะแนะนำแค่ช่องทางเดียวที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือตัว Shopee Pay สำหรับตัว Shopee Pay เนี่ยผมมองว่าการใช้งานเนี่ยมันง่ายที่สุดนะครับผมเหมือนกับบัญชี True Money Wallet เลยตัว Shopee Pay เนี่ยเราสามารถนำไปใช้ได้หลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟค่าตั๋วหนังหรือเอาไปซื้อของใน Shopee ก็ได้ถ้าใครต้องการอยากจะใช้เงินเป็นเงินสดก็โอนไปที่บัญชีธนาคารก็สามารถทำได้เนาะในส่วนของตัว Skrill ตัวนี้ก็โอนเข้าธนาคารไทยได้แต่ว่าเงื่อนไขการสมัครการใช้งานเนี่ยมันยากกว่าตัว Shopee Pay Shopee Pay เนี่ยสมัครง่ายใช้ง่ายกว่าและก็ค่าธรรมเนียมน้อยกว่านะครับก็แนะนำเป็นตัว Shopee Pay เนาะสำหรับตัว Shopee Pay เนี่ยขั้นต่ำในการถอนเนี่ยจะอยู่ที่200นะครับ300 500 1,000 ตามลำดับไปนะครับถ้าเรามียอดเงินมากกว่า 1,000 เราอยากจะแลกครั้งเดียวเลย1วันคุณก็สามารถแลกได้เลยนะครับสมมุติว่าเรามี 1,000 บาทเราจะเลือกรายการ200 บาท5ครั้งเลยก็ได้เหมือนกันใน1วันเนาะก็แลกได้เลยนะครับอันนี้เขาไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งนะวิธีการแลกเงินสำหรับวิธีการแลกเงินอันนี้เป็นขั้นตอนการสาธิตการแลกให้ดูนะครับว่าวิธีการแลกเนี่ยเราจะแลกอย่างไรแล้วก็เงินที่เราแลกไปเนี่ยมันจะได้รับแบบไหนเนาะก็เลือกเป็นรายการ Shopee Pay นะครับแล้วเราก็กดเลือกยอดเงินที่เราต้องการแลกนะจากนั้นนะครับผมก็ให้เรานะครับกดเลือกคำว่า Redeem Card ด้านล่างตรงนี้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยทางแอปเนี่ยเขาก็จะถามเราว่าคุณ ชัวร์หรือเปล่านะครับที่เราจะทำการถอนเงินนะครับถ้าเราคิดว่าเราโอเคแล้วเราชัวร์แล้วเนี่ยว่าเราจะถอนรายการนี้แล้วก็กดโอเคเลยพอเรากดโอเคเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นให้เรารับเงินทันทีเนาะโดยการกดคำว่าเรียกร้องตรงนี้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เราทำการกดดูในส่วนของบัตรของขวัญของคุณตรงนี้เนาะมันก็จะขึ้นให้เราดูนะครับจากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นเป็นบัตรรางวัลเนาะตรงนี้เห็นไหมบัตรรางวัล500 บาทนะครับก็ให้เรากดเติมเงินด้านล่างตรงนี้ได้เลยจากนั้นนะครับผมก็ให้เราเนี่ยกรอกในส่วนของเบอร์ของ Shopee Pay ลงไปทั้ง2ช่องเลยนะครับเราจะต้องกรอกเบอร์ Shopee Pay เท่านั้นเนาะที่เราสมัครไว้นะจากนั้นเราก็กดเติมเงินนะครับมันก็จะขึ้นนะครับแลกรับสำเร็จนะด้านบนตรงนี้ปุ่มเติมเงินมันก็จะหายไปจากนั้นเงินก็จะเข้าไปที่ตัว Shopee Pay ของเราพอเงินเข้าแล้วเนี่ยเราจะทำการใช้ต่อเลยก็ได้โดยการโอนไปที่ธนาคารเลยก็ได้แต่ว่าเราจะต้องเชื่อมต่อบัญชีธนาคารไว้ก่อนเนาะวิธีการเชื่อมต่อเนี่ยใน YouTube มีสอนนะครับลองไป search หาดูนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการใช้งานในการทำรายได้นะครับถ้าใครอยากมีรายได้ออนไลน์อยากมีรายได้เสริมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ